อ่ะ
ว้า
ฮะ
อ้าว
มากันถึงแล้ว
ใช่ครับท่านผมพา พ่อปู่มาส่งแล้วครับ
ท่านพ่อนี่ท่านพ่อข้างั้นหรือ
ใช่ครับ
ไงลูกชาย
ท่านพ่อ ข้าไม่ได้เจอท่านนานแล้วนะท่านพ่อ ข้าคิดถึงท่านพ่อเหลือเกิน
โอ้
ท่านพ่อ
ข้าคิดถึงนะลูกชาย
โอ้
ท่านเป็นอย่างอย่างไรบ้างท่านพ่อ
ผมเห็น
ท่านสบายดีไหม
ข้าสบายดี
ผมเห็นท่านแล้วสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ มีภารกิจเนี่ยไปส่ง พ่อปู่มงคลนะครับก็คือตอนนี้ก็ถึง ครึ่งทางละรีบเดินมา ไอ้โจรพวกนั้นนี่ไม่ยอมลาวีผมก็เลยต้องจัดการเด็ดขาดนะครับ ก็ช็อตสุดท้ายนี่ผม ฟันศอกไม่โดนด้วยผมเนี่ยได้ จนมันคิดไปทั้งสองคนนะผมก็ ไม่รู้ผมจะทำยังไงผมก็รู้สึกผิดอยู่นะครับพี่ๆผมรู้สึกผิดมากๆเลยนะครับ ก็แค่ว่าจะช่วยแล้วก็เลิกลากันไปแต่พวกมันไม่ยอมจริงๆผมก็เลยต้องเด็ดขาดนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ถึงครึ่งทางละเรือลงเข้าไป ไม่นานก็น่าจะไปถึงเมืองลับแลนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปส่งพ่อปู่กันเลยครับแต่ก่อนจะไปนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ ก็ส่วนคนที่เพิ่งมาดูผมเป็นคลิปแรกก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ นี่ก็คือ พ่อปู่มงคลนะครับ พ่อปู่ครับเดี๋ยวเดินตามผมมาเลยนะครับใกล้จะถึงแล้วครับ
โอเคลูกไป
ผมนำไปเลย พ่อปู่จะใช้ไม้ไหมครับจะได้เดินทาง
ได้ได้ ได้ได้ดีเลยดีเลย
อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่เดินเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินกันเลยนะครับ ทางนี้ก็เป็นทางลงเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องลงไปทางนี้เลยนะครับ ก็เราจะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอพวกมันเมื่อไหร่ เฮ้ย เห็ดโคนนะพี่ๆ เห็นไหม อ๋อ พ่อปู่รู้จักไหมครับเห็น ไม่น่ารู้จักนะเพราะอยู่ในเมืองลับแล
อืม ข้าไม่ค่อยมันเดินป่า
เป็นเห็ด
ข้าอยู่แต่ใน ภาคไหนวะ
นี่ไงพี่ผมจะเก็บไว้กินระหว่างทาง มันเป็น เห็ดโคนดอกเล็ก ผมขอเก็บก่อนนะครับพ่อปู่ ไปเดี๋ยวเราจะ เดินกันต่อเลยนะครับพี่ๆเราจะรีบเดินเลยนะ จะได้ถึงไวๆนะ โอ้ยพ่อปู่ใจเย็นครับทางนี้ครับ โอ้
อืม
ลื่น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 
เออแล้วเอ็งชื่ออะไรนะ เอ็ง
ผมเหรอครับ
ใช่ใช่
ผมชื่อพีครับ
อืมชื่อเพราะดีนี่
ขอบคุณครับท่าน
แล้ว รู้จักลูกข้านี่นานอย่างไร
ก็ จะน่าจะจะครบหนึ่งเดือนแล้วครับท่าน
อืม
เพราะผมก็ไปช่วย ท่านมา สองสามครั้งแล้วผมได้มีโอกาสเข้าไปในเมืองลับแลครับท่าน
อืมอืม
ตอนนั้นท่านน่าจะไปวัดนะครับเพราะผมไม่เจอท่านเลย ผมไปอยู่ในเมืองลับแลมา
ข้าได้ยินชื่อนี้อยู่ลูกข้าชอบเล่าให้ข้าบ่อยๆอยู่นะ
อืมครับผม
เนี่ยข้าเพิ่งเจอเป็นตัวจริงเนี่ย อืม
อืม
เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปอีกหน่อยนะครับแล้วก็ต้องขึ้นเขาอีกหน่อยก็จะถึงทางเข้าเมืองลับแลแล้วครับ เดินดีๆนะครับ
ได้
เดี๋ยวผมจะขอ พาท่านเดินอีกหน่อยแล้วเราค่อย พาท่านพักนะครับเพราะว่าเราก็เดินมา นานเหมือนกันละ ก็อีกไม่นานน่าจะ เจอ ทางเข้าเมืองลับแล เดี๋ยวผมจะขอ ปิดกล้องสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้พา ท่านปู่มงคลเนี่ยพักผ่อนก่อนนะครับ อีกไม่ไกลแล้วพี่ๆเดินอีกสองสามโลก็ถึงละ ก็ให้ท่านพักก่อนสักครู่หนึ่งนะเพราะท่านก็ แก่แล้วโอ้ย ท่านก็ชราแล้วนะครับก็ มีอายุเยอะพอสมควร เหมือนที่ท่าน องค์ราชาบอกผมท่านก็อายุประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบแล้วนะ อืม ก็ต้องเดินไปไม่น่าไกลนะ สองโลสามโลครับเหมือนที่ผมบอกไป ผมก็อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ ก็ได้ไปช่วยท่านมา ก็มันอาจจะมีภาพรุนแรงไปสักหน่อยผมก็ ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ผมก็ต้องช่วยชีวิตท่านไว้นะ ก็เลยต้อง ทำแบบนั้นไป เหมือนพระราชาบอกจะมีมนต์ดำนะไอ้พวกนั้น แต่ว่า ผมเนี่ยได้อธิษฐานกับเหล็กไหลให้ มนต์ดำนะไม่สามารถมาทำอะไรผมได้นะ ให้ช่วยตัวผมไว้ และช่วยพระ พระปู่ มงคลด้วยนะครับ ก็เลย ถ้าเรื่องแบบมวยไทยเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ ก็คือพอสู้ไหวนะครับ แต่ถ้า ด้วยมนต์ดำนะผมสู้ไม่ไหวจริงๆครับ ผมเป็นมนุษย์ธรรมดานะครับพี่ๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอนั่งพักและให้พ่อปู่มงคลเนี่ย นั่งพักอีกสัก สองสามนาทีนะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังคลิปกันต่อเลยครับพี่ๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางกันต่อเลยนะ เดินดีๆนะครับท่าน ตอนนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะ ผมเนี่ยก็ได้มาทางลัดนะครับพี่ๆ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีทางลัดที่จะไปเมืองลับแลใกล้กว่าเดิม แต่ก็ไกลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไกลกว่าเดิมหน่อยนึง ผมก็เลยพามาเส้นทางนี้นะครับ แต่มันต้องขึ้นเขาชันเลยนะ เส้นนี้ เดินดีๆนะครับท่าน เจอแล้วพี่ๆ เจอแล้วครับ ทางนู้นเลยครับ ทางเข้าประตูเมืองลับแลครับ เดี๋ยวท่านเดิน ขึ้นไป ผมจะเดินตามท่านไปนะครับ ถึงทางเข้าแล้วพี่ๆอ่ะ นี่ก็ถึงทางเข้าแล้วครับท่าน เอ้ย น้ำ พระราชาครับ พระราชา
ว้า
ฮะ
อ้าว
มากันถึงแล้ว
ใช่ครับท่าน ผมพา พ่อปู่มาส่งแล้วครับ
ท่านพ่อนี่ท่านพ่อข้างั้นหรือ
ใช่ครับ
ไอ้ลูกชาย
ท่านพ่อ ข้าไม่ได้เจอท่านนานแล้วนะท่านพ่อ ข้าคิดถึงท่านพ่อเหลือเกิน
โอ้
ท่านพ่อ
ข้าคิดถึงไอ้ลูกชาย
โอ้
ท่านเป็นอย่างอย่างไรบ้างท่านพ่อ
ผมเห็น
ท่านสบายดีไหม
ข้าสบายดี
ผมเห็นท่านรักกันผมก็มีความสุขแล้วนะครับ
ทหารที่เจ้าส่งมาเก่งยิ่งนัก
นี่นะแววท่านพ่อท่านพ่อของข้าจริงด้วย อ๋อข้านี่คิดถึงท่านพ่อเหลือเกิน
ผมก็
ท่านพ่อขึ้นไปนั่งก่อนท่านพ่อ
จะขอ จะขอนั่งตรงนี้นะครับท่าน
นั่งที่
ก็ผมขอ กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับพระราชา
อืมหวัดดีหวัดดี เอ็งก็ ข้าต้องขอน้ำใจเอ็งมากเลยนะ ที่เอ็งอุตส่าห์ตามหาพ่อข้า
ไม่เป็นไรครับ บุญคุณต้องทดแทนครับ ต้องตอบแทน
ขอน้ำใจจริงๆเลย ไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งนี่มันคนดีจริงๆเลย
ครับผม ดีที่ผมไปทันไม่งั้นนี่พ่อปู่นี่อาจจะโดนตียับเลยนะครับ ผมก็บวกกับโจรยับเลยครับ
ดีที่เอ็งปลอดภัย รอดกลับมา
ต้องเป็นห่วงข้าละไอ้ลูกชาย
มัน
ข้าจะไม่ยอมให้ท่านพ่อ พลัดพรากไปจากข้าได้อีก
ครับผม ผมก็เดี๋ยวขอตั้งกล้องสักครู่นะพี่ๆผมจะขึ้นไป อ๋อ คุยกับท่านแป๊บนึง แบบ หลบท่านหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปคุยใกล้ๆนะครับท่าน
นั่งก่อน ข้าก็ต้องขอบใจเองมากนะที่ช่วยข้าไว้
ไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ครับ ก็เดี๋ยว ผมว่าผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยแรงแรงหมดแล้วเดี๋ยวน่าจะต้องไป เดินทางกลับบ้านนี่ครับ
เจ้าจะกลับแล้วเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าต้องไป หาแม่ครับ
มา ไหนๆเจ้าก็ จะกลับแล้วเดี๋ยวข้าน่ะจะให้พรเจ้า
ครับผม
ลงดีๆนะ
ข้าขอบใจเองมากไอ้หนุ่ม
ครับผม
เตรียมตัวรับพรเนอะ
ครับผม
เดินทางปลอดภัย น้ำข้าขอบใจน้ำใจเจ้ามาก
นะครับ ขอกราบลาครับ
เดินทางดีๆล่ะ ในป่านี่อันตราย
ไปพี่ๆเดี๋ยวเรา จะเดินทางกลับกันดีกว่า <sighs> ผมขอไปก่อนครับท่าน
เจริญ เดี๋ยวข้าก็จะกลับเมืองข้าเราก็เหมือนกัน
ครับผม
โอเค
เลยจุ๊บจุ๊บ
ท่านน่าจะ ไปแล้วนะครับพี่ๆผมก็น่าจะต้องเดินทางกลับ ตอนนี้ก็คือเรี่ยวแรงผมเนี่ย ไม่เหลือเลย เพราะว่าผลไม้ที่ผมเตรียมมาเนี่ยผมก็ ให้พ่อปู่เนี่ยกินหมดเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็คือตอนนี้ผมจะไม่ไหวนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเดินทางกลับไปถึงบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอตัวกลับแล้วครับพี่ๆ
<laughs>
เอา
ข้ายังไม่ได้ไปไหนหรอกเอ้ย เดี๋ยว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 
เอา
ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า
มีเรื่องจะคุยกับผมเหรอครับ
อืมใช่แล้ว ก็ข้าก็เข้าใจว่าที่ที่ข้าอยู่นะมันก็ไกล ไกลจากคนโลกมนุษย์
ครับ
ก็ พอข้าได้ มอบสิ่งนี้ให้แก่ข้าให้ข้านำมอบให้แก่เจ้า
ครับผมสิ่งไหนครับ
ก็คือแหวนที่พ่อข้าสวม มันเป็นแหวนพิโรธ มันจะนำทางไปเจ้าสู่ความสบาย
ผมไม่ขอรับไว้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เสียน้ำใจของข้า แล้วก็ท่านพ่อของข้า เจ้าเป็นคนที่มีพระคุณต่อข้าและพ่อของข้ายิ่งนัก
ผมได้เยอะแล้วดีครับผมไม่อยากได้จริงๆครับ
แค่นี้เล็กน้อยเอ้ยหนุ่มเอ้ย
ขอหน่อยครับ
ยังไม่น้ำใจที่เจ้า ตับช่วยเหลือพ่อข้าได้เลย
แต่ผมไม่อยากได้จริงๆนะครับ
เป็นแหวน แหวนวงนี้ ทำมาจาก เหล็กไหลผสม น้ำมันผีตายโหง ก็ เป็นเพชรมณี เพชรมณีมณีมณีเจ็ดแสง เจ้าจงรับไว้ซะ
ผมขอไม่รับได้ไหมครับท่านผมเกรงใจจริงๆครับมัน มันดีเกินไปครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าไม่ถือสา มันยังไม่คุ้มกับกับการที่เจ้าช่วยเหลือท่านพ่อของข้า ของสิ่งนี้ เป็นสิ่งเล็กน้อยเท่านั้น เจ้ารับไว้เถอะ ไม่ต้องเกรงใจ
ครับผม
เจ้าก็เป็นศิษย์ของข้าคนหนึ่ง ข้าก็รักเจ้าเหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับผม
เอา
ผมขอตัว ออกมาก่อนนะพี่พี่ ก็ ผมก็ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ
อืม
ก็ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ ผมว่าผมน่าจะไม่ได้มาที่นี่ประมาณ เป็นอาทิตย์เหมือนกันครับเพราะว่าผม ต้องไปดูแลแม่ด้วยแม่ป่วยด้วยครับ
อืมข้าก็ขอให้แม่เจ้า หายไวๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ข้าขอให้เจ้าได้อย่างที่ป่าเจ้าปรารถนา
ครับผม
ก็เดินทางปลอดภัย ข้าก็ขอขอตัวลาไปก่อน
ได้ครับ
โชคดี
เรียบสวัสดีครับ ท่านหายไปอย่างไวเลยนะครับพี่ๆก็ท่านได้มอบแหวนให้ผมมาวงหนึ่ง ผมก็ไม่อยากได้เลยนะครับแหวนวงนี้ ผมว่ามันล้ำค่าเกินไปมันไม่คู่ควรกับผมนะครับ ก็เหมือน เทวดาก็มาวัดนะครับผม มันไม่คู่ควรเลยนะครับ ผมว่าผมก็จะ เก็บไว้ดีกว่า วันใดที่ท่านอยากได้คืนผมก็จะให้ท่านนะครับ พี่ดูแหวนวงนี้ พี่ๆว่ามันคือแหวนอะไรครับ ผมก็ลองใส่ดูก็เข้าอยู่นะแต่ผมไม่อยากผมน่าจะเก็บไว้ดีกว่า เอาไว้ให้คืนท่านนะเมื่อท่านอยากได้คืนนะครับ ก็ท่านก็ไปละ ผมก็ต้องเดินทางกลับอีก ผมว่าผมน่าจะขอนอนที่นี่สักคืนหนึ่งดีมั้ง ยัง น่าจะเดินทางกลับยังไม่ไหวนะครับขอพักเอาแรงก่อนดีกว่าพี่ๆ แต่ถ้าฝนตกนี้ผมต้องรีบเดินเลย แต่สภาพอากาศแบบนี้ผมผมต้องเดินกลับนะ ก็เรื่อง อืม ของพระเจ้าห้าพระองค์นะครับพี่ๆก็ที่พี่ๆเม้นมา หลายคน แล้วก็มีบางคนเนี่ยบอกว่าขายไหมผมไม่ขายนะครับเพราะผมเนี่ย จะแจก ให้พี่ๆคนที่ผมเลือกเท่านั้นก็คือด้วยใจจริงเลยนะครับ ก็ ผมได้เลือก ผู้โชคดีไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ้าของไปถึงพี่เขาเมื่อไหร่เนี่ย หรือเออถึงป้าคนนั้นนะเป็นป้านะพี่ๆ ถ้าถึงป้า คนนั้นเมื่อไหร่เนี่ยผมจะให้เขาถ่ายรูป คู่กับ รูปพระเจ้าห้าพระองค์มาให้ผมดูนะครับ ก็คือ ตอนแรก พี่พี เอฟ ซี ก็บอกในเม้นต์นะครับว่า ทำไมไม่ให้ครอบครัวให้ ให้ของแบบให้ของอย่างอื่น ให้ครอบครัวไปให้ เอฟ ซี ทำไม ผมก็ อืมขัดพระราชาไม่ได้นะครับ เพราะพระราชาบอกมาอย่างนี้ให้ผมให้คนที่ดูผมนะ ผมก็ต้องทำตามที่ พระราชาบอกนะ ส่วนน้องๆผมเนี่ย ผมก็ได้ให้พระ หรือตะกรุดของดีที่ ผมได้ ไอ้นี่ไว้นะครับ พี่ๆก็คือ ที่ผมเคยมี แต่มันก็มีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันนะครับ ผมก็ได้ให้น้องๆผมไว้นะครับ หรือเพื่อนผม โอเคครับพี่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ รักพี่ๆทุกคนนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ทำเพื่อพี่เพื่อพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย